สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับ วันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับ เรามาดูหุ้นเมืองกันนะครับ ตอนนี้มีหลายๆคนเข้า BEM นะครับวันนี้เรามาดู BEM กันก่อนนะครับ หุ้นรถไฟนะครับ ถามว่าในมองในมุมกราฟ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ จริงๆเนี่ย ปัญหาของมันในตอนนี้คือว่าเนี่ยมันเป็นเทรนขาลงด้วยซ้ำนะครับ ตรงนี้มันจะไปต้านชนปุ๊บแล้วก็ลงมาเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นขาขึ้นนะครับ จุดกลับตัวชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันลงมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นขาลงยังอยู่ในช่วงขาลง เพราะตรงนี้มันเป็นโลต่ำนะครับ นี่ก็โลต่ำนี่ก็โลต่ำนะครับ ไปก็เรามาดูตรงกราฟ week นะครับ ถ้ากราฟ week เนี่ยมุมมองอาจจะเป็นการกลับตัวเล็กๆของหุ้นตัวนี้นะครับ แล้วก็อาจจะลงต่อ นะครับ แต่จริงๆตรงเนี้ยมันมองว่ามันเป็นช่วงโควิดนะเนาะ มันก็ยกโลขึ้นไปไหมเนี่ย ตอนนี้มันก็ยกโลขึ้นไปแล้ว ถ้ามองในภาพใหญ่นะ ภาพ week ภาพ month ภาพ month เป็นยังไง ภาพ month ก็ถือว่าเหมือนจะพยายามทรงตัวขึ้นไป แต่ผมว่ามันไม่มีโอกาสที่จะในความคิดผมนะ ณ ตอนนี้มันขึ้นอยู่แล้วครับ ถ้าตีกันจริงๆมันก็ขึ้นนะครับ แต่ถ้าตีเส้น trend line มันก็เป็นจังหวะเบรกขึ้นไปอยู่แล้วนะครับ ถ้าตีเส้น trend line ในระยะใกล้ๆนะ ผมตีให้ดูก็ได้ ตีเส้น trend line เนี่ย ลากมาเนี่ย ลากผ่านจุดเนี่ย มันก็เบรกขึ้นไปแล้วล่ะครับ แต่ถามว่ามันเบรกขึ้นไปจริงไหม อันนี้ก็ต้องดูครับติดตาม เพราะว่ามันมีเจ้าหลายๆเจ้าเนี่ยเข้าไปแล้ว นะครับ ตรงนี้ครับเรามาดูใกล้ๆกันตรงนี้ก่อนวิธีการเล่นเนี่ยคือตรงนี้มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มันขึ้นไปชนแนวต้านแล้วก็ลงมานะครับ มันก็มีทั้งแนวซื้อแนวต้านว่าเฮ้ยมีคนเข้ามาเล่นแล้วนะครับ แต่จริงๆอ่ะคนที่เขาเล่นเนี่ยเขาเล่นตั้งแต่ชุดนี้ขึ้นไปแล้ว นะ ชุดนี้อาจจะเป็นชุดที่ ทำราคาหรือเปล่า ทำราคาแล้วก่อนที่จะปล่อยของลงมา มุมมองผมเนี่ยยังไม่ค่อยน่า สนใจเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันขึ้นไปได้ถึงตรงนี้ทะลุ 88 8.85 ไปได้เนี่ย อันนี้น่าสนใจนะครับสำหรับ BEM BEM นะครับ ตรงนี้แนวต้านตรงนี้ก็ลงมาทดสอบนะครับ เมื่อวันศุกร์นะครับ เพราะตลาดเนี้ยมันมีแรงขายเยอะ นะครับ แล้วก็ขึ้นไป overbought แล้วด้วย ถ้าดู RSI นะครับ มันขึ้นออกไป overbought เมื่อไหร่นะครับ หุ้นพวกนี้ถ้าขึ้นไป overbought ปุ๊บเนี่ย ครับ ก็ทำลงมาลงมาลงมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่ ขึ้นไป overbought เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นขาลงอย่างชัดเจนนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ มุมมองเซตวันจันทร์เนี่ยน่าจะ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดาวโจนส์ก็ลดลงไปเยอะ นะครับ จริงอะผมเห็นตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับ แต่ผมก็ยังไม่ค่อยกล้าเข้านะเพราะว่ามันไม่รู้จะลงมาเมื่อไหร่ แต่ถ้ามีแท่งไหนที่มัน confirm ว่ามันไม่หลุดแนวต้านแบบนี้น่าเข้าแล้วครับสำหรับ BEM นะ แต่ตอนนี้มันขึ้นไปเขาเรียกอะไรสะสมไปแล้วครับ มีคนสะสมทำราคานะครับ พอทำราคาเสร็จปุ๊บก็ทยอยขายแหละ นะครับ เดี๋ยวมันก็จะลงมานะครับ ถ้าลงมาเนี่ยไม่แน่ใจว่าหลุด ถ้าคนที่เข้าแล้วไปมีของถ้าเข้าตรงนี้นะครับ8บาท55ถึง8บาท40เนี่ย ถ้าหลุดตรงนี้มาก็ควรที่จะต้อง cut ราคา8บาท20นะครับ ถ้า cut ได้ก็โอเคนะครับสำหรับ BEM นะครับผม ก็ลองเล่นดูครับ ถ้าเบรกขึ้นไปที่ 8.85 ได้ก็ถือว่าน่าเล่นนะครับ เราค่อยเข้าตรงนั้นก็ได้ แต่เมื่อไหร่ถ้ามันลงมาเนี่ยก็อันตรายนะครับ เพราะว่ามันมีไส้ลงมาแล้ว มีแรงขายลงมาแล้วแต่มีคนซื้อกลับขึ้นไป นะครับ เพื่อให้ฐานปิดอยู่ตรงนี้ แต่แรงขายเนี่ยมันอยู่ต้านนี้นะครับ ต้านที่8บาท60นะครับ ถ้ามันหลุดลงมาอีกนะ ก็ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นหุ้นขาลงก่อนนะครับ เผลอๆหลุดโดดขึ้นมาเนี่ยก็อันตรายเหมือนกันนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้สำหรับ BEM นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เล่นก็ระวังแผนนะ กันด้วยนะครับ ถามว่า เนี่ยครับ ช่วงนี้ครับเห็นไหมผมมี EMA 10 วันเนี่ยตัดขึ้นไป EMA 49 เนี่ย เพราะว่า มันตัดขึ้นไปแล้ว นะครับ ตัดขึ้นไปก็ทำราคาแล้วก็มีแรงขายมาแล้ว เดี๋ยวรอดูมันม้วนกลับแล้วกันนะครับ ก็ใครที่ชอบก็ระวังครับเฝ้าให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวมันก็อาจจะ ทำให้กลับมาเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ต่อไป BTS กันดีกว่า BTS ก็หุ้นเมืองอีกหุ้นหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะจริงๆผม ดูไว้ตั้งนานแล้วล่ะครับสำหรับ BTS เพราะว่ามันลงไปต่ำเกิน ผมว่าการลงของเขาอ่ะมันชี้ชัดได้เลยนะครับว่ามันเป็นหุ้นที่กำลัง ไม่รู้นะสำหรับผมนะผมมองว่ามันไม่ค่อยมีกำไรเท่าไหร่นะสำหรับหุ้นตัวเนี้ย ถ้าตี trend line เนี่ยถ้าตีแนวยาวเนี่ยมันก็เหมือนเบรกขึ้นไปแล้วครับ เบรกขึ้นไปแล้วตอนนี้มันจะออกข้างหรือว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องดูนะครับ ถ้าตี trend line มันก็เป็นแนวเนี้ยแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ค่อยชอบตี trend line นะผมดูแนวรับแนวต้าน เดี๋ยวผมลบทิ้งก่อนมัน ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ แทบจะไม่มีแรงนะครับตัวนี้ หุ้นตัวนี้มันไม่มีแรงแล้วเนี่ยมันเหมือนจะ ไปไม่ไปแต่ถามว่ามันก็ยังทรงตัวอยู่ได้นะครับมันเหมือนจะขอดูมันเป็นโดจิมันเป็นแบบหุ้นที่มันไม่มีแรงเท่าไหร่นะหุ้นตัวเนี้ย เพราะว่าผมมองแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะ น่าเล่นเท่าไหร่ครับสำหรับโอ้โหแล้วก็ชัดเจนด้วยนะครับ ในการขึ้นไปรอบนี้ของเขาเนี่ย ไม่ผ่านต้านเนี้ยก็ถือว่ามันยังเป็นช่วงขาลงอย่างชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยครับ มันยังไม่ลงต้านนี้ก็คือ9บาท9บาท90ถ้ามันไม่ผ่านตรงนี้นะครับถือว่า ก็ค่อนข้างที่จะ ต้องเฝ้าระวัง นะครับอาจจะมีแรงเทขายลงมานะครับ ถ้าแรงเทขายของเขาจริงเนี่ยผมว่าน่าอยู่จุดเนี้ย ไม่เกินจุดเนี้ยครับ9บาท40ถ้าใครจะเล่นก็คัดที่9บาท40นะครับรอเข้าที่9บาท40ถ้าหลุดไปแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะร่วงไปถึง9บาทเลยนะครับ ลองเล่นดูครับสำหรับหุ้น BTS นะครับ ผมมุมมองผมว่าเรามาช้าครับเราเล่นช้าแล้วดูครับเทรนมันเป็นขาลงแบบ ชัดเจนถามว่ามันก็อาจจะเป็นการกลับตัวหรือว่าการออก ลงไปก่อนลงไปอีกหน่อยลงไปอีกหน่อยอาจจะลงมาไม่เยอะอาจจะขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยมันขึ้นมาปุ๊บมันหมดรอบแล้วหมดรอบก็ลงมาแล้วครับสำหรับ BTS นะ กำไรก็ถ้า ดูมุมมองจาก ถ้าเป็นกราฟมันเนี่ย มันก็ยังถือได้นะ BTS อะ เพราะว่ามันทำโลแล้วก็ทำโลแล้วโลไม่ยกโลเดิมนะแต่ในระยะยาวเนี่ยคุณว่ามันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่คุณมีโอกาสรอเขาได้ไหมครับ ถ้าคุณรอได้คุณก็ไม่ต้องสนใจครับเข้าไปเลยแล้วก็รอขึ้นไป ถ้าคุณรอไม่ได้เนี่ยถ้าคุณเป็นเล่นแบบว่า ตามเทรนเล่น day trade เล่นตาม run trend อะไรเงี้ยมาถึงจบรอบคุณก็ต้องทำกำไรใช่ไหมครับ ถ้าคุณ เล่นหุ้น VI คุณก็ต้องรอ แต่คุณเข้ามาสูงแล้วตรงนี้มันเข้ามาสูงแล้วเดี๋ยวรอให้มันย่ออีกหน่อยคุณค่อยเข้าก็ได้แล้วเล่น VI แต่ผมว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่เขาสะสมกันนะ volume มันมานะพอมันมาเพิ่มก็ไป มันค่อยลงเนี่ยคุณดู volume ตรงนี้พอมันกระตุกขึ้นไปปุ๊บเนี่ย volume มันก็จะบางๆมันก็มีครับ volume มันก็มีมาเรื่อยๆมันก็เหมือนกันครับเวลามันลงเนี่ยมันก็จะ volume น้อยๆแล้วจังหวะกระตุกขึ้นไปเนี่ยนะครับ จังหวะกระตุกขึ้นไปมันก็ขึ้นนะ เนี่ย volume ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดู volume ตรงนี้ครับใช่ป่ะ มันก็ขึ้นไปเนี่ยพอเนี่ยเพิ่มมันก็มี volume เทขายแล้วก็มีบางๆค่อยๆทยอยแล้วอ่ะลินมาขึ้นไปปุ๊บก็ลินลงมา ขึ้นไปปุ๊บลิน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 ทีเนี้ยมันเบรกขึ้นไปแล้วแต่ถามว่ามันจะชนตรงนี้เปล่าถ้าชน9บาท90ได้นะผมว่าตัวเนี้ยน่าตามแต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็รอครับ น่าจะรอย่อลงมาอีกหน่อยแล้วค่อยเข้าก็ได้ครับเล่นกรอบสั้นๆนะครับผมว่าน่าจะเล่นได้นะครับสำหรับ BTS ถ้าถือยาวก็ต้องรอลงมาเลยครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับ เล่นหุ้นก็ค่อยๆไปครับ เราต้องรักษาเงินต้นให้ดีที่สุดนะครับ ต่อไป NER ครับ NER ตัวนี้เป็นยังไงลักษณะเบรกขึ้นไปแล้วนะครับสำคัญอยู่ตรงที่ว่า สำคัญอยู่ตรงที่ว่าเดี๋ยวผมลบเส้นไอ้นี่ก่อน trend line ก่อน สำคัญอยู่ตรงที่ว่าโอ้มีการมาหยั่งเชิงเป็นแนวรับตรงนี้แทนแล้วนะครับสำหรับ เนี่ยหุ้นที่มันเปิด gap นะบางตัวนะหุ้นที่ชอบเปิด gap เนี่ยมันจะมีไส้ลงมาปิดนะผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมมันมีไส้ลงมาปิด นะครับการขึ้นไปของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ในความคิดผมนะ การขึ้นไปของเขาในรอบนี้ครับที่เคยขึ้นไปปุ๊บเนี่ย แล้วเขาก็จะขึ้นไปจะทำ break high แต่ไม่ไปนะครับแล้วนี้ก็เป็น break high หลอกอีกทีว่าเฮ้ย ฉันจะขึ้นแล้วนะใครที่ยังไม่ขึ้นตามฉันมาขึ้นไปปุ๊บก็ลง ทีเนี้ยมันก็ลงประมาณ เยอะเหมือนกันนะจากเท่าไหร่อ่ะสูงสุดอยู่ที่6.80 บาทลงมาถึง6บาท นี่นะครับ6บาทเท่าไหร่6.15 บาทนะครับ6.80 บาทโหลดไปหลายจุดเหมือนกันนะรอบนี้เขาขึ้นไปเหมือนกันครับ เขาขึ้นไปเขาจะทำคล้ายๆกัน ขึ้นไปปุ๊บก็มีโดจิแล้วก็มีแรงขายกดลงมาก่อนปิด gap ไหมไม่ปิดอ่ะเดี๋ยวลงมาปิด gap ให้พอลงมาปิด gap ให้เหมือนจะไปนะแต่หลอกครับมีลงมานะครับแล้วก็แบบว่าจะเอาไงดีวันศุกร์งั้นฉันอยู่นิ่งๆก่อนแล้วกัน ประมาณนี้นะ ถ้าตัวนี้เล่นตาม RSI น่าจะเล่นได้นะครับ ถ้าผมว่าถ้าเขาไม่หลุดเส้นนี้6.70 บาทเนี่ยก็อย่าเพิ่งเข้านะผมว่ามันยัง แรงไปหน่อยถ้ารอตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็จุดเยอะตรงนี้ก็ได้นะครับ6.50 บาทเนี่ยเข้าไปก่อนครับ ไม้หนึ่งไม้สองก็6.40 บาทถ้าหลุดนะหลุดในความคิดผมนะถ้ามันหลุดอันไหนดี6.40 บาทถ้ามันหลุด6.30 บาท 6.20 บาทเนี่ยต้องออกแล้วครับ นะครับรอ RSI ก็ได้ครับ RSI ของเขาอยู่ที่ 56% เนี่ยถ้าเขาจะลงมาเนี่ยผมว่า น่ารอ RSI อยู่ที่ 49% 45-49% เมื่อไหร่ที่มันขึ้นไป overbought เมื่อไหร่ไอ้ตัวเนี้ยนะ เนี่ยตัวนี้ขึ้นไปแตะ overbought ปุ๊บมันเทมีแรงเทขายขึ้นมาทันทีตัวนี้ก็ถือว่าเล่นง่ายนะถ้าคนจะเล่นนะครับ ก็รอก่อนก็ได้ครับ6.50 บาทไม้แรก6.40 บาทไม้2นะครับ6.40 บาทไม้3หรือคุณจะรอ6.50 บาท 6.30 บาทแล้วก็ cut ที่6.20 บาทถ้ามันหลุดตรงนี้ก็ต้อง cut ไปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะหลุด โซนตรงนี้ไปแล้วครับหลุด low ครับ6.5 บาท 6.10 บาทเนี่ยมันจะหลุด low แล้ว หรือถ้าคุณรอได้คุณไม่เป็นไรคุณก็ไม่ต้อง cut ก็ได้นะครับคุณก็ลองเล่นขึ้นไปก่อน นะครับถ้าถามว่ามันจะลงมาดิ่งไหมผมว่ามันไม่น่าลงหรอกตัวเนี้ย ถามว่าถือระยะยาวถือได้ครับมันเป็นหุ้นเหมือนหุ้นติดเทรนแล้วนะถ้ากราฟ week เนี่ยมันเป็นหุ้นติดเทรนไปแล้ว นะครับ มันก็ถือว่าสวยนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ สวยงามนะครับ ก็ต้องรอดูจังหวะย่อของเขาแล้วค่อยเข้าอีกทีนะครับ กราฟมันก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ NER นะจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นนะครับ NER เนี่ย ผมดูแล้วมันก็จะมีทั้ง volume มีทั้ง ยางมีทั้งอะไรทุกอย่างโอเคนะครับสำหรับ NER ต่อไปก็เป็น SPVI นะครับ หุ้น SPVI ตัวนี้ ก็ถือว่ามันลักษณะคล้ายๆเดียวกัน NER นะ สำหรับผมนะผมมองประมาณนี้นะ แต่เดือนนี้มันจะเป็นแรงขายของเขา เพราะว่าด้วย เศรษฐกิจหลายๆอย่างนะการขายอุปกรณ์ไอทีเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็แพงขึ้นด้วยทำไมผมคิดว่าเนี่ยเฮ้ย กราฟ week มีไส้แต่ลงมาปิดไม่สุดนะเนี่ยต้องลงมาปิดตรงนี้แน่เลย5.75 บาท นะครับถ้าได้5.75 บาทแล้วก็อาจจะลงมาไม่ถึงลงมา5.60 บาทเนี่ยถ้า cut เนี่ย cut 5.45 บาทไปก่อนนะครับ ตัวนี้มีไส้ลงมา ไหมแต่ยังไม่ปิดนะครับ6 8 5.80 บาท เดี๋ยวรอดูวันจันทร์นะครับถ้าลงมาที่5.40 บาท ก็อาจจะเข้าได้นะครับแต่ถ้ามันหลุด5.10 บาทเนี่ยก็ควรที่จะต้องคัดนะครับ คัดก่อนดีกว่านะผมว่า5.25 บาทควรที่จะคัดได้แล้ว นะครับไม่ถึงต้อง5.10 บาทหรอกตัวนี้เขาจะไม่ค่อยทำให้มันหลุดโลเดิมเท่าไหร่นะสำหรับมุมมองผมนะอาจจะมีเฉียวๆใน หลายรอบเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะเมื่อเนี่ยเวลาโลเขาจะไม่ค่อยหลุดโลมาทำย่อเนี่ยเขาจะไม่ค่อยให้หลุดหรอกถ้าหุ้นมันจะไปอ่ะถ้าหุ้นมันจะดีเป็นเทรนขาขึ้นจริงๆอ่ะ มันควรที่จะไม่ต้องทำให้มันหลุดโลเลยนะครับเนี่ย หลุดโลอะไรบางทีมันอาจจะมีการหลุดโลมาก่อนหลุดโลเมื่อไหร่ปุ๊บนะมีการยกขึ้นไป นะครับตามภาวะเศรษฐกิจนะ พอขึ้นไปเสร็จเนี่ยมันก็จะเปิดแก็บตรงนี้มันก็มีแก็บอีกแกบ 4.75 บาทเนี่ยขอโน้ตขอ สร้างแนวรับไว้ก่อน4.70 บาทเนี่ย75หรือ40เดี๋ยวขอไส้ก่อน4.75 บาท เดี๋ยวขอดูเทรนโอ้ถ้ายิ่ง RSI เป็นอย่างนี้นะครับหุ้นตัวนี้ครับถ้ามี RSI เป็นประมาณเนี้ย นะมีโอกาสที่จะไปต่อเหมือนกันครับแต่ผมก็ต้องรอดูก่อนนะครับเพราะ RSI เขาเนี่ยจะเริ่มต่ำกว่า Oversold นะครับ30ถ้าต่ำกว่านี้ก็น่าสะสมไว้นะครับสำหรับหุ้นตัวเนี้ยแต่มันอาจจะมีการลงมาเนี่ยลงมาทำโลใหม่หรือเปล่าที่4.75 บาท เนี่ยแต่ตอนนี้ผมว่าน่าจะลงมาที่5.80 บาทก่อนนะครับแล้วก็ รอดูนะครับถ้ามันยืนได้ที่5.80 บาทเราก็ เล่นได้ครับแต่ถ้ามันเล่นไม่ได้ก็ คัดไปครับแล้วค่อยเข้ามาเข้าที่5.45 บาทถ้าหลุดตรงนี้ก็ คัดออกไปเลยนะครับ ถ้าตรง5.25 บาทก็ออกซะ นะครับมันคงจะ ไม่ใช่ทางของเราแล้วครับถ้าไม่ใช่ปุ๊บก็มารอรับที่4.75 บาทไปเลยทีเดียวครับ ถ้าหลุดเนี่ยหลุดตรงเนี้ยก็จบแล้ว5.10 บาทเนี่ยก็คือหลุดแล้วนะผมให้ต่ำๆเลยผมว่ามันไม่ถึงหรอกถ้าหุ้นมันจะไปอ่ะ5.15 บาทถ้า5.15 บาทหลุดไปเนี่ยคุณต้องคัดแล้วแหละนะครับค่อยเข้าใหม่ นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะเล่นรอบนี้คุณก็รอก่อนก็ได้ครับมันมีแกลบอยู่แล้วหรือมันลงมาปิดแกลบอยู่แล้วครับ แต่ขึ้นไปกระทบตรงนี้แล้วก็ลงมานะครับสำหรับ SPVI แต่ถามว่าเป็นหุ้นที่น่าซื้อเหมือน NER ครับดูจากกราฟดูจากทรงกราฟหลายๆอย่างก็โอเคนะครับสำหรับ SPVI นะครับ ต่อไปก็มีตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับ SCGP นะครับทำเกี่ยวกับแพ็กเกจ นะครับ ซึ่ง ตัวนี้ครับ ผมก็เคยโดนมาแล้ว รายการเหมือนจะผ่าน high นะครับ ตรงนี้ครับ ผมเคยไปเล่นตรงนี้ครับที่คิดว่าจะ break high ขึ้นไป นะครับ มันไม่เบรกมันลงเลยครับ พอขึ้นซื้อเสร็จปุ๊บมันขึ้นไปปุ๊บขึ้นเนี่ยผมซื้อตรงนี้เนี่ย55 บาทไอ้57 บาท นะครับ ผมนึกว่ามันจะเบรกขึ้นไปมันเบรกขึ้นไปจริงครับสักพักเทลงมาเลยครับรินลงมาเนี้ยมันทำไมหุ้นตรงนี้มันขึ้นไปทำ high ตลอดนะครับ แต่ทีเนี้ยคุณต้องหาจังหวะเข้า จังหวะเข้าดีๆเนี่ย แต่ถ้ามันลงมาปุ๊บเนี่ยเห็นปะมันก็จะพยายามให้หลุดอ่ะมันมีไส้หลุดมาแล้วก็ยกไส้ขึ้นไปเนี่ยเห็นปะยกการปิดขึ้นไปเรื่อยๆแล้วมันก็เทลงมาพอเจอแนวรับตรงนี้ปุ๊บมันก็เทลงมา เทลงมาปุ๊บแล้วมันก็พยายามหลุดอ่ะมันทดสอบก่อนหลุดไหม หลุดต่ำกว่าเดิมไหม ไม่ต่ำนะไม่ต่ำกว่าเดิมปุ๊บมันก็พยายามปิดอ่ะคนเข้ามาเล่นกันแล้วก็ยกขึ้นไปยกขึ้นไปปุ๊บแล้วมีข่าวว่าจะเข้าเป็น อะไรด้วยอ่ะหุ้นที่แบบ ฝรั่งน่าลงทุนนะต่างประเทศอะไรเนี่ย อันเนี้ยมันพยายาม มันจะพยายามเนี่ยมันจะพยายามให้หลุดตรงเนี้ยนะครับ แต่ผมว่าดูจากแรงแล้วเนี่ยดูจากแท่งเทียนวันที่วันศุกร์เนี่ย มันไม่มีแรงซื้อมากพอนะครับ เพราะว่าด้วยสภาวะตลาด หลายๆต่างประเทศและสภาวะตลาดโลกมันไม่ค่อยดีครับเห็นป่ะ มันมีแรงซื้อขึ้นมา แล้วก็มีแรงขาย ก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับแรงซื้อกลับนี้บ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกว่ามันจะไม่ให้หลุดแต่ผมว่ายังไงมันก็ต้องหลุดมาเนี่ยอย่าหลุดแค่เกินเส้นเหลืองที่ผมไว้5.25 บาทหรือ5บาท55หรือ55 บาทก็ได้ครับแต่อย่าเกินนะเพราะต่ำสุดมันคือ57 54.70 บาท ถ้าหลุดตรงเนี้ย อ่ะถ้าคุณจะเข้าจะเล่นตรงเนี้ยคุณก็รอตรงนี้ก็ได้ครับไม่ให้หลุดนะ5.25 บาทครับ เข้าไปก่อนนะ ถ้ามันหลุดเกิน5.25 บาท 54.25 บาทเนี่ยคุณก็คัดดูก่อนนะครับค่อยมารอรับใหม่ที่5บาท53.25 บาทถ้ามันหลุดไปอีกก็ต้องรอตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีนัยยะอะไรครับสำหรับหุ้นตัวนี้ถามว่ามันเจอ overbought ด้วยครับ เนี่ยครับ นี่เป็น overbought เลยครับตอนที่มันขึ้นไปนะมันก็แตะลงมาหุ้นตัวนี้ครับเมื่อไหร่ที่มันขึ้นไปนะครับแตะ overbought เมื่อไหร่มันจะมีการแรงเทขายแล้วมันก็จะมีการขึ้นไปใหม่นะครับ แต่ต้องใช้ระยะเวลานะผมว่าประมาณ 2-3 อาทิตย์ตัวเนี้ยกว่ามันจะไปอ่ะ แต่ถ้าคุณรอให้มันลงมาก่อนนะคุณค่อยอีก 2-3 อาทิตย์ขึ้นไปผมว่ามันแตะอยู่แล้วถ้ามันทะลุเบรกไปด้วยนะครับแต่ตัวด้วยหุ้นราคามันอยู่ใน ตัวใหญ่นะมันก็อาจจะไม่ค่อยไปแรงเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่ามันก็ค่อยไปอ่ะผมว่ามันดีนะหุ้นพวกเนี้ย คือซื้อได้ครับซื้อเข้าไปเนี่ยดูครับกราฟมันก็โอเคนะครับ กราฟมันสวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น week ไม่ว่าจะเป็น month เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ มันเพิ่งเกิดด้วยนะครับ SCG ครับเพราะต่อไปเนี่ยการค้าขายมันก็ต้องใช้แพ็กเกจเยอะนะครับเขาเน้นธุรกิจ หน่วยงานใหญ่ๆทีเดียวจบด้วยครับ ด้วยประเภทธุรกิจของเขาเนี่ยโอเค แต่ทีเนี้ยหาจังหวะเข้าดีๆเนี่ยแต่เมื่อไหร่ที่เขาขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเขาอาจจะหมดรอบนะ ถ้าเขาหมดรอบเขาจะเทลงมาเยอะเหมือนกันนะเขาหมดรอบอาจจะเทลงมา 50 บาท เนี่ยต้องรอดูครับว่าเขาจะเล่นยังไงนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ผมว่าน่าจะลงมาตรงนี้แหละ55.25 แล้วก็พยายามขึ้นไป5บาท 56บาท75แล้วก็ลงมาหน่อยแล้วก็ขึ้นไป แต่ผมว่าน่าจะเป็นไป60ปีนี้น่าเกิน60อ่ะ สำหรับหุ้น SCGP นะหาจังหวะเข้าไปดีครับ ถ้าไม่ใช่แผนไม่ใช่ตามที่เราคิดไว้ก็คัดแล้วค่อยลงแล้วค่อยเข้ามาใหม่ก็ได้ครับ ต่อไปก็ BR ครับหุ้น BR เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ นี่ครับ หุ้น BR เปิดโดดไปแล้วนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็มี gap ตรงนี้นะครับ gap ตรงนี้อาจจะมีไส้ลงมานะครับสำหรับ BR นะครับอาจจะลงมาที่3.20 บาทนะครับ อาจจะทิ้งไส้มาก่อนแล้วค่อยไปต่อนะครับ volume เข้าแล้ว นะครับเราดู volume เขานะ เมื่อไหร่ที่มันมี volume เข้าในตรงนี้ครับ เดือนพฤศจิกามันก็จะขึ้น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  นะครับเนี่ยมันมี volume เข้าแล้ว แล้วมี volume เทขายด้วย แต่มันมี volume เข้า ปุ๊บเข้าหลอกหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ อาจจะลงมาปิด gap ก่อน นะครับ วิธีการเล่นของหุ้นตัวนี้สำหรับผมนะ เดี๋ยวผมขอดูกราฟมันก่อน ภาพรวม โอ้โห นี่มันเป็นการกลับตัวแบบ เป็นขาลง นี่หว่า ถ้ากราฟมัน อันนี้สำคัญเลยครับ ไม่ผ่านไปแล้วครับ ผ่านไปแล้วเดี๋ยวรอไปดู3.84 บาทนะ เป็นแนวต้านที่สำคัญสำหรับเขานะ แต่ถ้าเขาไม่สามารถผ่านไปได้เนี่ย ก็จะมีนัยยะอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าไม่ผ่านไปได้นี่เป็นขาลงครับ ถ้าผ่านได้ก็ถือว่าโอเค แล้วยืนได้นะ ถ้าผ่านแล้วยืนได้ก็โอเคนะครับ ถ้าจะเล่นหุ้นตัวนี้ครับณตอนนี้นะครับ ผมว่ามันน่าลงมาปิดแก็บเผลอหลุดด้วย หลุดไปถึงแนวเนี้ย3 บาท เดี๋ยวผมให้3 บาท3 บาทนะครับ ประมาณนี้แนวรับแนวต้านคือ3 บาทเนี่ย ถ้าหลุด3 บาทก็คัดไปก่อนครับอย่าเพิ่งเล่นนะค่อยมาเข้าช่วงล่างๆนะครับรอให้มันทำฐานก่อนแล้วค่อยเล่นก็ได้ครับ สำหรับหุ้น BR ก็จะประมาณนี้นะครับ เล่นไปมัน overbought ด้วย RSI มัน overbought นะครับ พอ RSI overbought เนี่ยมันก็มีแรงเทขายทุกทีครับสำหรับหุ้น BR นะคุณดูเอา เนี่ยมันเริ่มขึ้นไปแตะ overbought แล้วแต่มันก็จะลงมาผมว่าลงมาอยู่แล้วแหละลงมาเยอะด้วยนะครับ หุ้นตัวนี้ก็ระวังนะครับอย่าเพิ่งเข้าครับช่วงนี้ตลาดไม่ค่อยดีด้วย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ วันนี้นะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเม่าคับด้วยนะครับอยากทราบหุ้นอยากให้ผมลองทำการบ้านตัวไหนอะไรไงก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมจะลองทำคลิปแล้วก็ ทำอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับอาจจะไม่ได้เก่งในเรื่องอะไรหลายๆอย่างแต่ผมดูแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ